Green Report วันนี้นะคะไปดูความเดือดร้อนของชาวสวนทุเรียนที่จังหวัดระยองค่ะสวัสดีค่ะบอย
สวัสดีค่ะพี่บอย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวสวนทุเรียนจังหวัดระยองครับว่ามีน้ำเสียจากโรงงานนั้นผุดขึ้นมาจากใต้ดินโผล่กลางสวนทุเรียนเลยครับเบื้องต้นนั้นต้นทุเรียนนั้นตายไปแล้วนับร้อยต้นทีเดียวติดตามเรื่องนี้กันครับ ผมลงพื้นที่ร่วมกับเครือข่ายทสมกลุ่มเฝ้าระวังน้ำผิวดินจังหวัดระยองติดตามปัญหาของชาวสวนทุเรียนหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองว่ามีน้ำผุดขึ้นจากดินมีลักษณะสีใสแล้วเปลี่ยนเป็นตะกอนสีส้มมีกลิ่นฉุน
น้ำจะไหลซึมมาครับ
ครับ
ครับ จะมีกลิ่นคล้ายๆแอมโมเนียครับ
อ่าแต่ว่าจุดตรงนี้เนี่ยครับอย่างเงี้ย เหมือนมีแบบรอยน้ำซึมออกมาจากทางแบบใต้ดินตลอดถูกไหมครับตรงเนี้ย
ถ้าฝนถ้าฝนตกมากๆน้ำจะไหลเยอะกว่านี้แล้วจะเป็นฟองขาวๆครับ
อ๋อก็คือนอกจากตรงนี้ซึมมาแล้วตรงท่อก็ออกมาด้วยถูกไหมครับ
ก็ทั่วเลยครับทั่วพื้นเลยครับ
ครับ
รอบๆนี่ก็มี
อืม
แต่ตรงนี้สองจุดนี้มันจะเยอะ
พอยิ่งเดินมาตรงนี้ครับ น้ำก็จะยิ่งแบบเหมือนมีสีเข้มขึ้นตะกอนก็จะเข้ม
ครับ ใช่ใช่
เจ้าของสวนทุเรียนให้ข้อมูลว่าเริ่มรุนแรงช่วงสองปีมานี้โดยเฉพาะช่วงฝนตกหนักจะมีน้ำซึมออกมาค่อนข้างมากเมื่อไหลมารวมกับน้ำในสระที่ใช้รดต้นทุเรียนจะทำให้ทุเรียนเริ่มทยอยตาย
รากก็จะเน่าเพราะว่าเออมันเป็นพอเป็นเชื้อราปั๊บ ระบบรากก็เสียหายไปด้วย
อ๋อและแดงๆนี่คือมันมันมันเสียแล้วครับอย่างเงี้ย
มันมันเป็นสนิมเกาะครับเป็นน้ำน้ำสนิมปน
เราอยาก รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเรามาหาวิธีการแก้ไขร่วมกัน อยู่อย่างด้วยกันอย่างสันติครับสร้างผลกระทบแค่สวนนี้สวนเดียวซึ่งสวนนี้ก็ดูแล้วนะทุเรียนก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ต้น แล้วยังมีสวนอื่นๆที่เขาได้รับผลกระทบแต่เขายังอาจจะยังไม่พูดถึง
ภาพมุมสูงพบสวนทุเรียนอยู่ใกล้กับเขตประกอบการอุตสาหกรรมซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นยินดีที่จะให้ความร่วมมือเพื่อหาข้อเท็จจริง
คุณภาพน้ำเนี่ยนะครับมีความเป็นกรดอยู่ประมาณที่ที่ห้านะครับที่สี่ที่ห้าที่หกเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นกรดเข้มข้นนะครับ ก็แต่ว่าโดยสภาพอะไรก็ช่างนะครับมันไม่มีความปกติถึงแม้ว่าคือสภาพน้ำถ้าเกิดปกติก็คือตั้งแต่หกขึ้นไปนะเราจะเห็นว่าสภาพน้ำเนี่ย เป็น ตะกอนหรือว่าเป็นคราบสีแดงนะครับซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นโลหะบางประเภทนะครับคงจะต้องใช้ห้องปฏิบัติการพิสูจน์ยืนยัน
เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้ เจ้าหน้าที่วางสาเหตุไว้สามแนวทางนะครับเกิดจากการลักลอบทิ้งสารเคมีจริงหรือว่าเกิดจากท่อเก่าของโรงงานเดิมและสุดท้ายนะครับเกิดจากตะกอนดินที่มีการนำมาใช้ถมที่ครับ
ก็ต้องดูสาเหตุที่ชัดเจนแล้วก็เดี๋ยววิธีแก้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะบอย
ครับ